ดูขั้วต่อสาย O1D 300 นะครับ น้ำตาลบวกนะครับ น้ำเงินลบนะครับ 24 โวลต์นะครับ แล้วก็ดำกับขาวนะครับผมนี่นะ ดำกับขาวเป็น output นะครับ ดำกับขาวเป็น output มี2 out นะครับตัวนี้ มาดูการ setting นะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้เรากดตัวนี้ไป ให้ไปเจอ EF นะครับ แล้วก็กดตัวนี้1ครั้ง แล้วก็กดตัวนี้ไปนะครับ ให้ไปเจอหน่วยนะครับ เลือกได้นะครับ เป็นเซน เป็นเมตร เป็นนิ้วนะครับ ตัวนี้สูงสุด 10 เมตรนะครับ ให้มาที่ EMP นะครับ ก็ตัวนี้เป็นระยะนะครับผม 130 เซนนะครับ ที่ผมปรับนะ 130 เซนแล้วก็ให้ไปที่เอานะครับผม เอา1นะครับกดเข้าไป เอา1ให้เป็น NO นะครับ HNO นะ span อยู่ที่ 40 นะครับ 40 เซน เอา2เหมือนกันนะครับ เป็น HMO span เอา2อยู่ที่ 80 นะครับ ที่เราทดลองกันนะครับ แค่นี้นะครับออกหน้านี้ นี่นะครับ ระยะเมื่อกี้นะครับผมนี่ นี่ 80 เอา2ออกนะครับ นี่นะครับ การใช้งานแค่นี้นะครับ ไม่ยากนะครับ มาดูอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ที่เป็น output 420 แล้วก็0ถึง10 นะครับ ก็ให้เรามากดตั้งที่ out 2นะครับผม out 2นะครับ ตัวนี้ตัวเดิมมันจะเป็น HNO ใช่ไหมครับ ให้เราปรับไปกดค้างไว้นะ เนี่ยมันจะขึ้น I กับ V นะครับ I ก็คือ 420 มิลลิแอมนะครับ V ก็คือ0ถึง10 นะครับผมเลือก0ถึง10 นะ พอเสร็จปุ๊บให้เราไปที่ EF นะครับ กดเซต1ครั้ง แล้วก็กดเข้าไปนะฮะ ไปที่ EMP เหมือนเดิมนะครับ นี่คือระยะสุถ้าเราตั้ง 420 ก็คือ 0 เมตรเท่ากับ 4 มิลลิแอมนะครับ แล้วก็ 130 เซนเท่ากับ 20 มิลลิแอมนะครับ ตั้งแค่นี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น 420 โอเคครับ มาดูการใช้งานเครื่องนะครับ O1D 300 วัดระยะนะฮะ นะครับ น้ำมาถึง 40 นะครับ เอาทำงานนะครับ แล้วก็น้ำมาถึง ระยะ 80 นะฮะ เอา2ทำงานนะครับ ดูสีส้มนะฮะ เอา1กับเอา2นี่นะครับ วัดระยะ นี่ครับ เมื่อกี้ผมวัดระยะมาถึงตรงนี้นะฮะ 40 นะฮะ นี่ฮะ 40 นี่ครับ เอาจะทำงาน แล้วก็เราก็วัดระยะไปอีกนะฮะ ถึง 80 นะครับ ตัวนี้เราตั้งได้นะฮะ 80 นะฮะ นี่ 80 เอาทำงานนะครับ ตัวนี้นะครับ สัญญาณเอา พอเอาอันนี้ออกนะครับ ก็ปกติ